สบาย
สบายดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาตำมะฮุงพี่น้องมาแต่หาหน่อไม้เมื่อยก็สิตำมะฮุงหน่อไม้ก็สิไปต้มกินกับเจียวปลาแดกมะแดง
ตำบักหุ่งใส่หัวหอย
ใส่หัวหอย
ก็ใส่ผักพี่น้องแล้วก็
มีบุญเส้นพี่น้อง
เส้น วุ้นเส้นทางบ้านเราเอิ้นเส้นร่อน
บุญเส้น พี่น้องของอันนั้นกับพี่
ปูดองพี่น้อง
ของเซฟ
ปูกับปูไปใส่แนวใส่กุ้งมาเลยพี่น้อง
แซ่บๆพี่น้องนัวนัวเจ๊พลาเพิ่นดองปู โอ้ย เทออกก่อน หูใหญ่ก็ดอกอันน้ำตาลก็
เนี่ย
มาเลยพญายจน
ปรุง
ใส่ปลาแดกพี่น้อง มันก็น้ำมะขามเปียกด้วยพี่น้องน้ำมะขามเปียก
ใส่น้ำมะขามเปียก
นาวพี่น้อง
มะนาว
มันให้แล้วเราไปกล้าขับรถมันออกไปน่ะ
<laughs> เพิ่นหายบ่ พี่น้องน้ำตำหงกันนะ ใส่ปูด้วยพี่น้อง
กำลังเริ่มนี่นะ
พี่น้องเอาเส้นลงเอาเนี่ย
เสียงตามจั่วจั่วจั่ว
สิแซ่บอยู่บ่เนาะพี่น้อง หิวเข่าวพี่น้องจนบ่ายโมงเลย
บ่ายสองแล้วบอก
บ่ายโมง เอาค่ะกระดงเหี่ย
รอเส้นใส่
อืมเอากินกัน จะว่าสิเค็มนะพี่น้องเค็มกับปูกับปะจัก
โอเคมันยังใส่ไปเลยอีก
ใส่ตัวมันบ่พอ
ใช่ไหม
ปิดก่อน
พี่น้อง ตำบักหุ่งครับเสร็จเรียบร้อย
พี่น้อง หัวหอยก็มีพี่น้องปูดองก็มี เอาไปสิได้ตักไปกินเลยเนาะพี่น้องหิวข้าวเลย แซ่บก็กินบ่แซ่บก็กินพี่น้อง ไป
หน่อไม้ก็มีแต่หน่อใหญ่ๆพี่น้อง หน่อไม้ขาวพี่น้องนี่
ไปหามามื้อนี้เลยพี่น้อง
ต้มก็สิออกหวานๆกับแจ่วปลาแดกก็แซ่บพี่น้อง หน่อบากใหญ่ เฮ็ด เกือบเต็มหม้อพี่น้อง เอาก็สิเอาไว้กินมื้อแลงเนาะ
เอานะพี่น้อง อยู่หันแล้วยังยาไปมาแต่เรียน
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
สบายดีจ้ะพี่น้อง
เป็นแล้วบ่
เป็นเนาะ
มากินข้าวนำกันพี่น้อง
กินข้าวกับตำบักหุ่งพี่น้องอันนี้ก็ส่งปลาพี่น้องเป็นพวง
เด็กน้อยก็ลงโรงเรียนหมดเลยพี่น้อง
สุด สุดปลาแหละ
มีแขกมานำแล้วเนาะพี่น้องมาเนี่ย
แซ่บและสมบัติ
แขกไปนำเพิ่นมาสอนขับรถ
แกะอีกด้วย
ให้เพิ่นเฮ็ดสอนให้
แกะอีกไหมสมปลา
ส่งปลาสุน้อย
มาได้ไปมากินตำมะฮุงใส่ปู ใส่หัวหอยจ้า ปูดองเอาไว้แต่โดนนะครับจะกิน
กินคนเดือนแล้วนะ
ตั้งแต่ไปใส่กุ้ง กุ้งไปไปใส่โดนเลยสุดเลยไปใส่กุ้ง
ลืม อยากกินเนาะ
ใส่กุ้งมาก้อยอะกุ้งนองอะ ไปกุ้งเต้นกิน
ไม่กินกุ้งถึงมาสิ
หมูน่ะขายไปแล้ว หมูมา
ยัง
รุ่นก่อนน่ะขายแล้ว
ยัง
ขายขายชุดเดียว
ผักเกษตรจะมาโปรดเลย
เออโป่งมาได้
อีนางให้เห็นคอยเห็น
ลงเฮียน
อยู่เพื่อนบ่
บ่เว้ยจะไปทางใด
กินได้ตื้อเอ้ย บูเบิร์ด
เจ็บปาก
ไปไหน
ไอ้ตู่
อันไหน
คนไหนกินเบียร์อะไร
ฮะ
คนไหนกินเบียร์อะไร
เจ็บมาแต่มือนั้น
ปากเปื่อยทำไม
มาแต่น้ำมือนั้นตอนเช้ามาแต่
ว่านี่ฝนตกอยู่บ้านเจสีว่าจนแนมไปเห็นทางไปแบบบ้านทางที่ฝนตกอย่าไปตกทำมัน
มื้อนี้ก็คือ
ตกกันน้ำพื้นที่เป็นแดนอยู่คนนะโพดว่าฝน
มื้อนี้ก็คือเหมือนนะ
จำมันยังสิไหลทั้งปีเลยจ้ะ
เลย
คือมาซื้อไว้ท่าเนาะ
คือเหมือนก็
เมื่อวานยันเสียงพาฮอ
บอลไหลตกบ่ตกผมตกว่าบ่อยากให้ตก
ก็มองเกี่ยวเขาหน้าแซงนั่นหมักตก
อยู่บ้านจะมาตกไปโทรหาแม่เลยสองมื้อแหละ มาแรงโทรหาอีก
ถ้าสุดเดือนนับเวลา
หืม ไม่รู้เลย ไม่เห็นตก
ปล่อยผมเป็นสีแดงเนาะ
เวลาเป็นสีขาว
ปล่อยผมเป็นสีแดง
ปูจะบ่เค็มนะ
เดี๋ยว
ลอง
อืม
เรียนจะเดินโรงเรียนบ่
เอาเดินโรงเรียน
ดองเลยน้ำปลาเนาะดองน้ำปลา
คอยขี่ไปแล้วไปเลย
เอามันสิยากนะ
จักโมงจะปล่อยโรงเรียนจะ
<laughs>
นอนโรงเรียนเหรอ
ไม่ยากก็คนบ่เป็นกูบ่เป็น
แรกๆเอาไว้เป็นบ่มีไผสอนเฮา
ขับเองวะ
คันหูจังหวะขับเกียร์หูจังหวะเนี่ยกำหนดเนื้อเป็น
เวลา นั่งรถไปของเขาก็สังเกตของเขาแน่เห็นว่า
อืม
มันบ่แม่นว่านั่งไว้ซื่อ
ลุงจานนะสังเกตบ่ทัน
เบิ่งเขาสอนยูทูบอะเข้าใจ
เราไปโพดลุงจานนะ <laughs> ปั๊บปั๊บ
ครับได้ได้แล้ว มันเวลาใส่เกียร์ ครับจังหวะถือครับได้เนาะ
อืม
ครับจังหวะมาถือครับได้เนาะ
มาพี่น้องมากินตำบักหุ่งนำกันแซ่บพี่น้อง
สดปลามันอยากแหลม
ยังมันสด
มันเป็นน้ำปลาป่ะ
ยังมันสด เอากลับมาบ้าน
อากาศร้อนมันก็เป็นนะ
ส่งอะไร
เป็นเรื่องปลาปะจ๊ะ
ปลาแหลเป็นอย่างนี้
อะไรครับ มันอะไรส่งปลาปลาป่าแซ่บนะมันแข็ง
ปลาตองเป็นเนื้อแน่นนะพี่น้อง
อืม
สมปลากาย
เอานอนเมื่อวานนี่ อันอาจจะลืม คิดว่าขามเมื่อขามเพื่อนจะลงที่
นอนเลย
เมื่อคืนเราพอกินเพื่อนบ่ พวกผู้เฒ่ากินเพื่อน
แม่น พอผู้เฒ่า
ยังเบียร์เครื่องล่าง เขากินยัง
สอง ร่างหนึ่งอยู่ในใน
อืม
เขาอันนั้นเด้ เขาโมเขาเขาพอเขาแม่เจ้กันเด้เขากินมาคืน
อืม
เจอข้อแชทว่าโอ้ยพ่อใหญ่ก็ออกมาเอาเบียร์ละสู้
เบียร์ต่อยออกไปกิน
อืม
ออกไปเบียร์อยู่หกเพื่อนนอก
เบียร์เอาเรือบักลายนะ
กินน้อยๆนะ
กินได้ปะ
เราเด้อปูดอก
กินได้ปะ
บอกว่า เอานอนอยู่ในอะนะ นอนอยู่ว่าหลินโทรศัพท์
ถือไปลงมือ
ฮะ
ถือไปลงมือ
เออ
ถือว่ายังอยู่กรุงเทพเฮ้ยเป็นบ้านนอนนั่น เออ เลิกงานตีสามบ่แล้วเป็นบ้านนอนน่ะนะ ตื่นมาหกโมงเช้าน่ะคิดว่าหกโมงแลงคิดว่าว่าคิดหลังแล้วโอ๊ยฟ้าวแล่นอาบน้ำไปเฮ็ดงาน
มาพื้น
พอออกออกจากห้องมาจับโทรศัพท์มาอ้าวหกโมงเช้า นั่งหัวขวัญเจ้าของบางทีนะเคยหลงได้ลงแบบว่า หกโมงเช้าว่าหกโมงแลงเอ้ยค่ำแล้วฟ้าวแล่นไปอาบน้ำอย่าบ่ทันงานน่ะนะ เพราะฉะนั้นเพิ่นลงเวลา
ว่าพื้นกินสงกรานต์กันพี่น้องเพิ่นเมาเบียร์เพิ่นนอนลืมตื่นเพิ่นว่า
นอนหลงมือ กินติดต่อกันหลายมื้อหลาย
สงกรานต์
ตายแล้วผู้ใดเกลือหมูให้มันนี่
เจ๊โอบ่หายบ่ ลืมเกลือหมูให้เจ๊โอ
หมูอยู่ ห้ามแล้วอายุว่าไง
บุญบ้านเจซีว่านี่กาข้าเจ้าข้าเจ้ามักม่วนเนาะ ตู้อยู่สู่หลังเฮือนตุ้มต่ำตุ้มต่ำเบิดบ้านว้าฝนตกหำฝนก็แห้งแห้ง โปะฝนว่าซั่น ฝนแห้งบ่พอไฟดับได้ทางนั้นนะ
อืม
เฮ้ยคือบ้านเฮาจ้ะ ฝนตกลิ้นก็ดับ
มันสิบ่ม่วนนำไผรับเนาะ
พระเจ้าองค์คือ
ดับบุญนะ ดับตลอด ตกลิ้นซื่อๆก็ดับ
ก็คือกับบ้านเฮาเนี่ยแต่ก่อนนะ
ซ้ายนั่นไฟดับอีหลีเหรอ
ตกลิ้น
เนี่ยบ่เห็นเด็กอาทิตย์
เพิ่มเติมเลย
ห้องก็สิ
อีปูนัวเด้ออีปูดอง
ก็เจ็ด
เราจะเป็นนัวนำ
ก็เจ็ดนาที
เจ็ดกสิบ
ที่ใส่นาที โอ้
อืม
กำลังสิฮอดแปดนาที
ปูดอง ไปกินปูจืดเด้อ
เฮ็ดบ่เป็นเนาะ
เฮ้ย
เนี่ย
ปูจืด
กูถือ คือทำกูดอมไหม
แพงนะ แล้วค่อยไปลงพ่อโสธรแล้วซื้อไว้ที่เราก็ได้
เอาปูแม่ได้มาดอง
ปูแดง
อืม มาเฮ็ดปูจืด กินปูไข่ดองเนาะเห็นเนาะ อยู่กรุงเทพนะเขาเจ้าอัน อยู่ร้านอาหารพี่น้อง ลูกลูกค้าก็อันเรือไว้เป็นโตเป็นยังเอาเอามากินเซฟเลยพี่น้อง ซื้อกินบ่มีปัญญาพี่น้องมันแพง
ปูไข่ดองเนาะ
อืม
ลาวเขาเป็นขาย
เซฟเลย
ตัวละสามร้อย
ปูดำเนาะเขาเจ้ามาดอง
สองตัวสามร้อยห้าสิบนะครับ
แซ่บมันนัว
คนนิยมนะปูดอง
แพงอีก ปูไข่ดอง
ถ้าเป็นปูเนื้อแพงถ้าเป็นปูม้าบ่แพงมันไปสอนนี่ของปูม้านะ
อยู่ห้างไปกินดุเยอะ
ส่วนหลายเขาจะมีแต่เอาปูปูอันนั้นนะมาดองปูไข่ดอง
ปูม้าบ่แพง ปูแดงก็แพงปูดำ
อิ่มแล้วบ่ เสร็จแล้ว
โอ้ เสียนะมาแต่สิบ่ว่าคิดไปบ่ว่า
ไหนไม่ละ
มาแต่แซ่หมอ
คือบ่ลงเฮียน อยากเจอหลบไปบ่
ไม่อยากพี่โดดง่ายลงเลยเด้อลงมาเฮียนเด้อลูกเด้อ
เอาเอาแขวนเอารถมันออกไปบ่ เก็บจะพี่น้องค่ะอิ่มแล้วค่ะ บรรยากาศสนิทก็จะพี่น้องนะคะฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เด้อจ้าพี่น้องค่ะ
แม่นจ้ะพี่น้อง
สบายดีจ้า
ฝากกดไลค์ช่องครอบครัวสุขสันต์ด้วยพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้าพี่น้อง